โอ้โอเค ขี่เป็นแน่เนาะ <laughs> เออ สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะตอนนี้เองบ่าวลีก็จะได้ออกเดินทางไปบ้านของน้องซักแล้วก็น้องอุทัย เพราะว่าเฮาได้ซื้อรถถีบไปให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็คือมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากเงินมาแต่หึงแล้วล่ะแต่เฮายังบ่ได้ออกไปซื้อแล้วก็ออกเมื่อให้น้องๆเทื่อนะก็มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะเพราะว่าเฮาจะได้เมื่อจ่ายเงินค่าไม้ค่าเสา ค่าอีหยังต่างๆเนาะที่ว่าเฮาได้สั่งไว้นะเพราะว่าเฮาจะสร้างบ้านให้กับน้องๆเนาะก็คือน้องซักกับน้องอุทัยหั่นล่ะ ก็เลยถือโอกาสนี้หั่นซื้อรถถีบเมื่อให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ให้เพิ่น ไปโรงเรียนเนาะอ่าเด็กน้อยนะก็คือน้องซักกับน้องอุทัยนี่เฮาก็บรรทุกมานี่เนาะ อ่านะพี่น้อง ใส่รถจักรเข้ามาการระยะทางมันไกลเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เลยว่าต้องได้ใช้รถจักรมามันจึง มันจึงฮอดไวหั้นนะ ก็โอเคเนาะพี่น้องอ่าเป็นอะไรเฮาก็ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเนาะว่าอ่าน้องซักกับน้องอุทัยจะดีใจส่ำใดเนาะก็เดินทางกันเลยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะพอดีเฮามา เฮาแวะเข้ามาเบิ่งเฮือนเก่าเพิ่น อ่าเฮือนของน้องซักกับน้องอุทัยเนาะ ก็คือ เป็นเห็นแต่ซากเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าลม ลมพัดเนาะแล้วมันมันหักเลย โอ้เนี่ยพี่น้อง เฮือนที่เพิ่นอยู่นะ ก็บ่ฮู้ว่าตอนนี้เพิ่นไปอยู่ไส ก็คือหักหมดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยน้องนี่ก็โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเขาจะสอกหาเพิ่นบ้างเนาะก็เนาะพี่น้องก็คือเฮือนเพิ่นนั่นฮักเนาะฮักเพราะว่าลมพัดลมไปหมดนะแล้วเพิ่นก็มาขออาศัยอยู่เฮือนของแถวบ้านนี่แหละนะมานอนอยู่นี่นะเพิ่นคนเครื่องคนหยังนี่แม่พอน้องซักอันนี้สบายดีอ้าย
สบายดี
<laughs> เฮือนฮักเนาะ
เงินฮักเดี๋ยวตั้งขึ้นวันชื่นนี่นะ
เออ
ว้าเธอเจอเอากระเลนมานี่ จะมาแลนมาตั้งที่ก็อีปิ้วชื่อ
เมื่อคืน ประมาณจักโมงฮักน่ะ
เอ๊ะพอเจ็ดแปดโมงเลย
ลมแห้งก็เนาะ
แหงโอ้เนี่ยเจ้าที่ก็ตัดสายไฟคัดหมด
เอ อ เจ้าเจ้าก็บ่เป็นหยังมื้ออื่นเฮาก็จะได้เริ่มสร้างเฮือนแล้ว
ได้
ก็ที่อยู่ทนหน่อยหนึงก่อนบ่ทนเนาะฮักก่อนเนาะ
ว่าไม่
มาอดทนอยู่นี่หน่อยหนึงก็เนาะเฮาก็จะได้สร้างไป นะ
ปรีม
พอดีเฮาซื้อรถถีบมาให้น้องซัก อืม พอดีเลิกโรงเรียนมาสบายดีซัก
สบายดี
สบายดีอุทัย
สบายดี
เออเอาอุทัยก็ไปโรงเรียนอ่ะ
ไป
ไป มาแล้ว
มา
อืมน้องก็ไปโรงเรียนเนาะ
โดย
<laughs> เอ้ยรถถีบอยู่ทางหลังหันมักว่าซัก
มัก
มัก
โดย
<laughs> มักเนาะ
เอ๊ โดย
อุทัยมักบ่อุทัย
มัก
มัก
โดย
อ๋ออยากได้อยู่บ่
อยาก
อยากได้อยากได้ไปเฮ็ดหยัง
ไปเรียน
ไปโรงเรียน
โดย
<laughs> ซักอยากได้ไปโรงเรียนนี่ น่ะ
อยาก
อยากได้เอาไปโรงเรียนติ
โดย
อ๋อนี่เฮาตาม เมื่อคืนนี้เฮือนน้องฮักเลย
โดย
มามานอนอยู่นี่ตอนคืนเลย
โดย
อ๋อ
ขึ้นวันนี้นอนช่องขึ้น
<laughs> ไปโรงเรียนหาก็มาเลยเนาะพี่น้อง อืมเอานะซักน้องก็ขี่เป็นเหรอรถทีมน่ะ
เป็น
เป็น
โดย
เออลองลองขี่บ้างบ่ เอาเอาอันนั้นเอาถุงยางออกก่อนถุงยางอันอยู่อยู่นี่มัน
กักยังไง
บ่อันนี้นี่มันมันด้านโกง
จะป้า กัก
อืม ฉีกออกเลย อืม เพราะว่ามันดาดโกงอันนี้
ไม่ใช่
อืมอุทัยเอาทางนั้นออก สบายดีไหม
สบายดี
<laughs>
โดนนะ
เออเนี่ยจันจันดีก็มานอนอยู่พุ่นเนาะ <laughs> จ้าจ้า
สักจบไหม จำยำอย่างนี้ จำเลยใช่ใช่ ใช่ใช่
โอเคได้แล้วลองขี่บ้างวันนี้นะ
จำ นี้เรียบเดี๋ยวนี้ก็จับไปเนี่ย
อุ้ยระเบิดเลย
มันสักแค่นี้
<laughs> ตาไปขี่บนกว้างพุ่นโอ้ เอ้ยเอ้ย
อยากที่อาบน้ำกันเลย
โอ้แซ่บเลยเนาะพี่น้องเนาะ คนสลาดทักแบบนี้แหละเนาะเปลี่ยนหมดทุกด้าน <laughs> นี่พี่น้อง โอเคเอาน้องเอาน้องซัวเอาน้องซ้อนแบบสบายๆเลยแหละนี่ อ่า โอ้โอเค ขี่เปลี่ยนแน่เนาะ <laughs> เออ
ตั้งทาง
ไปเอาไปไว้ก่อนมานี่ <laughs> โอ้เปลี่ยนอยู่เปลี่ยนอยู่พี่น้อง อันน่ะ อันน่ะสร้างรถทีมนี่เอาไว้ไปโรงเรียนเนอะ
โดย
เอาไว้ไปเรียนหนังสือเด้อ
โดย
บ่ต้องขี่ลิ้นเด้ ได้รถทีมเราขี่แต่รถบ่เรียนหนังสือนี่บ่ได้เด้อเนอะ
โดย โดย
ตั้งใจเรียนหนังสือเนอะ
โดย
อันน่ะอ้ายซื้อมาให้นี่ก็ย้อนว่าเห็นน้องเรียนเก่งตั้งใจเรียนนั่นแหละจึงซื้อมาให้น่ะเนอะ
โดย
ถ้าว่าบ่ตั้งใจเรียนอ้ายก็บ่ซื้อเด้ ซื้อมาขี่แต่รถทีมนี่บ่ได้
โดย
<laughs> เอาไปไปโรงเรียนเนอะ
โดย
อันน่ะให้น้องสอนไปนำแด้อุทัยน่ะเนอะ
โดย
ในอุทัยเวลาอัน สอนน่ะบ่ต้องเอาตีนเอามือแหย่เข้าดิ่วมันเนอะ เอาเอาตีนเหยียบบนยำพี่เนอะนี่บนยำนี่เออบนไหนเนอะ อันบ่ต้องเอาตีนเข้าไปในเนอะ ย่านมันได้เจ็บ
ไม่จีบมันเกินว่า
ย่านมันได้เจ็บเนอะ
โดย
อ่า
กันเต้น
กานั่นนี่สัก อัน เฮือนเฮาก็โล่มเนาะแต่ว่าเฮากำลังสิตั้งเฮือนใหม่อยู่นั่น
โดย โดย
มื้ออื่นนี่แหละอดทนอยู่นี่ก่อนเนอะ
โดย
อันน่ะเงินที่เฮาซื้อรถทีมมาให้น้องมื้อนี้ก็คือผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางประเทศไทย เพิ่นชื่อว่าอ้ายแม็กเนาะ เพิ่นเป็นตำรวจนะ <laughs> ก็ให้น้องขอบมุกขอบใจเพิ่นนะ
ขอบใจ
ไปเรา
อ่า
ขอบใจหลาย
อ่า <laughs> ดีใจนะซักเนาะ
ๆ ดีใจ
อืมสิได้รถไปโรงเรียนเนาะ
นั่นเนี่ยไม่ง่าย
โดย
อืมอืมอืม
ก็มู
เอาบ่ซั่นก็ตั้งใจเรียนหนังสือเด้อ
ก็มือ ก็มูมีก็
โดย
รักษามันดีเด้อรถทีมเด้อ
ทำ
โดย
<laughs> เอาไว้ขี่ไปโรงเรียนจนจบป ห้าพุ่นเนาะ
มัน
โดย
ให้น้องสอนไปนำเพราะว่าลูกนี่ไปเฮือนไปโรงเรียนมันไกลได้เนาะ
ตี
โดย
อืมอืมอืมอ่าตั้งใจเรียนเอาบ่ซั่นก็ นี่ทางแม่เพิ่นก็อยู่นี่
บ่ได้มัดยามเถอะ
อ่าเอื้อยบ่ซั่น น้องสิได้ไปจ่ายเงินค่าเช่าค่า ไม้เลียไม้หยังก่อนเด้อ อยู่เฮือนเขาเขาไปป้าอยู่พุ่นเนาะ น้องสิไปเบิ่งอยู่พุ่นแล้วก็สิไปจ่ายให้เจ้าของเพิ่นอยู่พุ่นนะ อืมๆแล้วมื้ออื่นก็เฮาจะได้ตั้งหั่นแหละ เนาะ <laughs> เฮือนก็ล่มก่อนเนาะ อ๋อถ้าบ่ซั่นน้องจะได้ขอตัวก่อนนะ ไปเบิ่งไม้เบิ่งตอก็ไปจ่ายเงินจ่ายยังไงเขาก่อน เนาะแล้วมื้ออื่นน้องค่อยมาอีกมาเบิ่งเขาเจ้าตั้งเฮือนหั่นแหละ เนาะ อ่าเจ้าเจ้าเอาเนาะซักเนาะ
โดย
ผู้ไทย
โดย
อ่าเบิ่งพี่เด้อเออ บ่ซั่นอายสิได้กลับก่อนเนอะ
โดย
อ่าตั้งใจเรียนหนังสือบ่ต้องขี้คร้านได้อุทัยเนอะ
นี่มันก็มีแต่
โดย
อืมอ่าในรถทีบก็งามๆใหม่ๆแล้วเอาอายอัพกลับก่อนซั่นน่ะ
โดย
อายสิไปจ่ายเงินค่าไม้ค่าตอกเฮือนน้องนั่นน่ะนะ
โดย
แล้วก็อายสิได้กลับเฮือนก่อน
ไม่
โดย
โอเคเอาบ๊ายบาย
ไม่มา
บ๊ายบาย
อ่าเนาะพี่น้องนี่ก็คือเป็นเสาเนาะที่เขาสั่งมาละเนาะอ่าเป็นเสาปูนเพิ่นเอามาส่งป้าวันนี้เนาะเพิ่นจะขึ้นเมื่อนี่แต่ว่าอ่ามื้อเช้านี่มันขึ้นบ่ได้อ่าเพราะว่ามื้อคืนนั่นฝนตกแห้งอะนะมันมื่นเนาะเพิ่นก็เลยว่าขึ้นบ่ได้แล้วเพิ่นป้าวันนี้เนาะอ่าก็จะมีอยู่เก้าต้นพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนาะแล้วก็ทางนี้เป็นดินบล็อกเนาะเป็นดินบล็อกที่ว่าเขาสั่งมาแหละเขาจะเอามาส่งพร้อมกันเขาก็จ่ายเงินให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วเขามาจ่ายเงินเนาะพี่น้องเนาะจ่ายเงินให้กับเจ้าของดินกับอ่าดินบล็อกนี่กับเสาปูนเนาะนี่เนาะอ๋อนี่ลายก่อนอยู่เนาะอ่าไหนพี่น้องเราจะก่อด้วยอินบล็อกเนาะนี่ทางขึ้นเมื่อเฮือนของเพิ่นขึ้นเมื่อนี่แหละเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ้งอ่าดินที่ว่าบอนที่ว่าเขาจะสร้างเฮือนให้เพิ่นได้เนาะอ่าเนาะพี่น้องนี่ก็คือเป็นดินที่ทางบ้านเพิ่นจัดสรรให้เนาะอ่าก็จะได้มาปลูกอยู่พี่แล้วพี่น้องเพิ่นก็ได้มาทางมาจุดเทียมว่าโอ้อยู่เทิงดอยแล้วพี่น้องนี่อ๋อบอนนี่แหละบอนจะปลูกเนาะพี่น้องเนาะนี่มันเพียงอยู่นี่อ่าเพิ่นทางจุดแล้วล่ะก็คืออยู่เทิงดอยนะพี่น้องนะนี่เบิ่งไปก็เห็นบ้านเห็นเมืองเนาะโอ้วิวดีพี่น้องเงินเก่าแท้อยู่พูนข้ามมาคนละฝากทางเลยพี่น้องอ่าก็โอเคเนาะมืออื่นก็จะได้สร้างเนาะพี่น้องก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับเครื่องที่เราสั่งมาก็ครบเป็นที่เรียบร้อยละบ่ว่าจะเป็นไม้เป็นเสาเป็นดินบล็อกเนาะแล้วก็ที่ดินเพิ่นก็ได้ทางเมื่อละก็เฮาจะได้เริ่มสร้างมื้ออื่นก็สำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวลีก็ต้องขอขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาที่ซื้อรถถีบให้กับน้องซักอ่าแล้วก็น้องอุทัยเอาไว้ไปโรงเรียนเนาะก็เพิ่นฝากมา สองพันห้าร้อย บาทเนาะเฮาก็ได้ไปซื้อรถถีบมาให้กับน้องๆเอาไว้ไปโรงเรียนอ่าเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอ่าเงินคำไหลมาเทมาเนาะสาธุโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ใส่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี